ສາຍເຖລະວາດ ຫຼືສາຍຫິນະຍານ ອັນນີ້ເພິ່ນໄດ້ມາຈາກປະເທດຂະເໝນ ແມ່ນພະເຈົ້າຟ້າງຸ່ມມະຫາລາດ ໄປອາລາທະນານິມົນມາຈາກປະເທດຂະເໝນ ເພິ່ນເອົາມາໃນປີ พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นเวลา หกร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ปี แต่เฮาเกิดใหม่ใหญ่หลังมานี่ เฮาก็บ่ทันฮู้ละเอียดว่า พระพุทธศาสนาที่มาดำรงคงตัวอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวเฮานี่ มีคุณประโยชน์แก่สังคมแนวใด มีคุณมีประโยชน์ต่อบุคคลแนวใด เฮาก็ยังบ่ทันเข้าใจละเอียดถี่ถ้วน ฉะนั้นอาตมาจะขอถือโอกาสนี้นี่เล่าคืนสู่ฟังจักน้อย เพื่อให้เพิ่มความเข้าใจ และก็ให้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาอยู่ในพื้นแผ่นดินเฮานี้ เพิ่นเอามาแล้วก็เพิ่นก็ทำการเผยแผ่ อยู่ในเมืองเชียงทองเมื่อก่อน ย้อนเพิ่นเอาพุทธศาสนามาแล้วเอาพระบางมาพร้อมพระพุทธรูปพระบางเฮาเอิ้นกัน จะได้มาเปลี่ยนชื่อเมืองเชียงทองเป็นเมืองหลวงพระบางมาเท่ากะละคู่มือนี้ สาเหตุหยัง ที่พระเจ้าฟ้างุ่มเอาพุทธศาสนามา เจตนารมณ์ของเพิ่นแนวใด เพิ่นจึงเอาพุทธศาสนานี่มาเผยแผ่อยู่ในบ้านเฮาเมืองเฮานี้ เรื่องประวัติความเป็นมาของเจ้าฟ้างุ่มนี่ก็อาตมาเห็นว่าสิบ่จำเป็นเล่า แต่แม่นว่าเล่าก็เล่าจักน้อย คือว่าพระเจ้าฟ้างุ่มเนี่ยเป็นลูก พระโอรสของขุนผีฟ้าหรือว่าเจ้าฟ้าเงี้ยว ในยุคนั้นน่ะบ้านเมืองเฮามันละซำละสายกระจัดกระจาย เจ้านายหน่อยใหญ่ทั้งหลายนี่กระด้างกระเดืองต่ออำนาจเบื้องเทิง มีหลายเมืองที่บ่ยอมขึ้นกับหลวงพระบางหรือเมืองเชียงทองเก็บส่วยก็บ่ได้เก็บภาษีก็บ่ได้พุ่นแหละ พระเจ้าฟ้าเงี้ยวจะหาอุบายส่งลูกชายเนี่ยไปเรียนอยู่เมืองเขมร ຊ່ວງເຈົ້າຟ້າງຸ່ມໄປຮຽນຢູ່ເມືອງຂະເໝນ ການຮຽນຈົບການປົກຄອງການທະຫານວິຊາການຫຼາຍຢ່າງນັ້ນແຫຼະເພິ່ນຮຽນ <coughs> ພະເຈົ້າແຜ່ນດິນຂະເໝນໃນສະໄໝນັ້ນ ຄົງຈະແມ່ນພະເຈົ້າໄຊວໍລະມັນທີ່ຫົກ ເຈົ້າແຜ່ນດິນຂະເໝນຜູ້ເອົາເຈົ້າຟ້າງຸ່ມໄປຊຸບລ້ຽງໃຫ້ການສຶກສາເວລານັ້ນ ເມື່ອຈົບການສຶກສາແລ້ວ ພະເຈົ້າແຜ່ນດິນຂະເໝນເອົາໄວ້ຮັບໃຊ້ <coughs> ຢູ່ໃນລາຊະສຳນັກ <coughs> ເຫັນວ່າພະເຈົ້າຟ້າງຸ່ມນີ້ເປັນຄົນສະຫຼຽວສະຫຼາດ ເພິ່ນກໍເກີດຮັກເກີດແພງ ກໍເລີຍເອົາເປັນລູກເຂີຍ ໃຫ້ອະພິເສກສົມລົດກັບນາງແກ້ວເກງຍາພະລາຊະທິດາຂອງເພິ່ນ ແລະເມື່ອເຫັນວ່າໂອກາດອຳນວຍໃຫ້ແລ້ວໄດ້ເປັນລູກເຂີຍເຈົ້າຊີວິດແລ້ວເດ້ ພ້ອມກັບການກັບເວລາອັນມາເຖິງເຂົາ ເພິ່ນກໍໃຫຍ່ແລ້ວ จะขอกำลังนำพ่อเฒ่า ขอกำลังทหารนำเจ้าชีวิตเขมร ขึ้นมากอบกู้เอาความเป็นเอกภาพของชาติลาวเฮาในทั่วประเทศ บ่แม่นธรรมดาได้บางเมืองก็สู้รบตบตีกันตายเป็นหลายร้อยคนได้ เมื่อถอนโฮมความเป็นเอกภาพในพื้นแผ่นดินครบถ้วนจังสันแล้ว ก็ ไปหับเอามเหสีขึ้นมาอยู่หลวงพระบางน้ำ พระมเหสีของเพิ่นคือนางแก้วเก่งยา มาเห็นประเทศลาวเฮาน่ะถือผี ลาวเคยถือวัดว่าศาสนาถือพุทธศาสนามาอยู่ในหลวงพระบาง เงา บ่เคยได้ลงวัดลงว่า บ่เคยได้ตั้งน้ำทำบุญเงา แล้ว ก็เลยปรึกษาหารือกับ พระสวามีเพิ่นคือเจ้าฟ้างุ่ม ควรจะเอาพระพุทธศาสนานี่มาไว้ ข้อยอยู่บ้านข้อยข้อยเคยลงวัดลงว่าเคยตักน้ำทำบุญ มาอยู่ประเทศเจ้าเห็นแต่พากันไหว้ผี แต่กี้แต่ก่อนนะคนลาวเฮาทั้งชาติถือผีนะ ສະນັ້ນຈຶ່ງວ່າເສດເຫຼືອຂອງຄວາມເຊື່ອຖືຜີມັນຍັງບໍ່ລົບບໍ່ລ້າງໄດ້ເທົ່າກະລະຄູ່ມື້ນີ້ ມີແຕ່ຜີເຕັມບ້ານເຕັມເມືອງ ຜີໄຮ່ກໍມີ ຜີນາກໍມີ ຜີປ່າ ຜີດົງ ຜີພົງ ຜີໄພ ຜີປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ກໍລວມແລ້ວເມືອງລາວເຕັມໄປດ້ວຍຜີ ຂ່າວນັ້ນໄດ້ ແຕ່ວ່ານາງແກ້ວເກຍາเราเราบ่ม่วนบ่ได้วัดวาศาสนา ก็พอดีประจวบเหมาะเข้ากับแนวคิดของพระเจ้าฟ้างุ่มเอง อืม เพิ่นก็คิดอยู่แล้วว่า <coughs> ประเทศลาวล้านช้างเฮามันกว้างใหญ่ไพศาล <coughs> เฮาสิลงหาประชาชนบ้านนอกขอกนาบ้านป่าคาดงอันอยู่ห่างไกลซอกหลีกนี่ก็มีความลำบากกากำหลาย <coughs> พอถนนหนทางก็บ่มี มีแต่ป่าแต่ดงพงไพรแม่น้ำลำเซห้วยหนองคลองบึง การสิย่างไปนี่หมดปีก็บ่ทั่วประเทศลาว บ่ว่าแต่หมดปีห้าปีก็บ่ทั่ว ขี่ช้างขี่ม้าไปก็ไปได้เป็นบางบ่อน ฉะนั้นมันจะเป็นเหตุให้เจ้านายเบื้องต่ำนี่ขาดความอบอุ่น บ่มีผู้ใหญ่ลงไปดูลำคำค่อย มันจะเป็นเหตุให้มีแนวคิดกระด้างข้างแข็งต่อเบื้องสูงนั่น เพิ่นเห็นจังซั่น มาคิดหาอุบายที่จะซอยการปกครอง <coughs> เฮาสิเฮ็ดแนวใด เฮาคันเฮาสิเฮ็ดคือแต่สมัยพ่อเฮาสมัยปู่เฮาเฮ็ดนี่ก็เห็นว่า รูปการอันเก่านี่มันก็สิกลับคืนมาอีก คันบ่มีแนวซอย คันบ่มีผู้ซอย แต่พอดีประจวบเหมาะกับมเหสีเสนอว่าให้เอาพุทธศาสนามา เพิ่นก็ดีมกดีใจคอยคิดอยู่แล้วพระน้องนางเอ้ยข้อยก็คิดอยู่แล้ว ก็ต้องเอาพุทธศาสนาศาสนานี่มาคันบ่จังซั่นแล้วบ่มีผู้ซอย ข้อยเห็นอยู่ประเทศเจ้าประเทศเขมรน่ะมีความประกุมซุ่มเย็นประชาชนอยู่ในความ อืม บังคับสนับของเบื้องเทิงบ่มีผู้ใดขัดแข็งต่ออำนาจ ก็ย้อนมีวัดมีว่ามีพระพุทธศาสนา ได้อาศัยพระพุทธศาสนาก็คือได้อาศัยพระสงฆ์องค์เจ้าเປັนผู้อบรมสั่งสอนประชาชนซอย จึงเฮ็ดให้ประชาชนอยู่ในความสงบ อยู่ตามศีลกินตามธรรม คอยดีใจคอยต้องเอามา ຈັ່ງໄດ້ກັບໄປປະເທດຂະເໝນໄປຂໍເອົາພຸດທະສາສະໜານັ້ນມາ ພະເຈົ້າແຜ່ນດິນຂະເໝນຜູ້ເປັນພໍ່ຕາຜູ້ເປັນພໍ່ເຖົ້າກໍມອບໃຫ້ຍາທ່ານມະຫາປາສະມັນ ພ້ອມຄະນະສົງຊາວອົງ ແລ້ວກໍມອບພະພຸດທະຮູບພະບາງໃຫ້ມາພ້ອມ ນອກຈາກພະສົງແລ້ວກໍຍັງມີນັກປາດລາຊະຄູຜູ້ຮູ້ສິນຮູ້ທຳຈົບພະໄຕປິດົກສາມຄົນ ຝ່າຍພໍ່ອອກ ແລ້ວກໍຍັງມີພວກນັກສິລະປະໃນການກໍ່ສ້າງວັດວາເປັນສິບເປັນຊາວຄົນເອົາມານຳມາສ້າງວັດສ້າງວາສ້າງກໍດີວິຫານ ຢູ່ໃນເມືອງຫຼວງພະບາງ ມາຮອດແລ້ວເພິ່ນກໍຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈເຜີຍແຜ່ສິນເຜີຍແຜ່ທຳຢູ່ໃນຫຼວງພະບາງເປັນເວລາຫຼາຍປ່າຫຼາຍປີ ເອີກໍວຽກງານເຜີຍແຜ່ສາສະໜາກໍຂະຫຍັບຂະຫຍາຍອອກໄປ ແຕ່ລະປີແຕ່ລະເດືອນ ນອກຈາກຕົວເມືອງຫຼວງແລ້ວກໍຂະຫຍາຍອອກເມືອງນັ້ນເມືອງນີ້ອອກບ້ານນັ້ນບ້ານນີ້ ຈົນທົ່ວພື້ນແຜ່ນດິນລາວພຸ້ນແຫຼະ ໃນສະໄໝເຈົ້າຟ້າງຸ່ມໄດ້ຫັ້ນໄດ້.